เห็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดมื้อที่สองเด้นี่นี่เห็ด
สองสัน ลามาเก็บเห็ดกับยายครับ
ล่ามมาเก็บเห็ดกับยายนี่เห็นว่าเห็ดเต็มกระตาเลย
แม่กับพ่อกับ
เห็ด เห็ดเกือบเต็มกระตานี่ บักหลายเลยเนี่ย
เพิ่นยังว่าอีล่าน้อยไปแต่เริ่มเช้านี่เห็นได้ยินเสียง
นี่ อันนี้มันติดกัน
ถ่ายคลิปนะมึงนั่นนี่เนาะ
บักหลายเลยเอามีดนั่นตัดตรงอันตรงตีตรงอันนี้มันออก
โอ้ยเหงื่อออกกระแส
นี่ ใจฮ้อนแดดอ่อนอ่อนดิพ่อแม่พี่น้อง
แดดอ่อนๆ
โอ้ย
แดดนั่นเลยอ่อนวะ
กระแดดมันอ่อนนะ
นั่นแดดอ่อน
นี่เห็นบ่เฮ็ดเฮ็ดมี
เยอะบ่พี่น้องสันนั่นเลย
พ่อแม่พี่น้องเยอะบ่ผู้เลยยกมาเบิ่งกะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ยายนำพร้อมนี่ เป็นกำลังใจยายพร้อม โอ้ยฮ้อนไว้ตากล้องฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อน เบิ่ง
อากาศร้อนเฮ็ดก็ออด
เบิ่งีพ่อแม่พี่น้องแดดนะท้องอยู่ แดดแล้วก็มันมาทุ่งนามัน มันเก็บเห็ดแล้วก็
สิมีอยู่ผู้หนึ่งอยู่อุดรเพิ่นว่าเพิ่นเคยปูเพิ่นว่าเพิ่นเฮามา เอฟ ซี ยายนะ อันผมกลับบ้านนี่ผมก็สิไปปลูกคือกันว่าซั่นผมเคย
นี่เห็นบ่อุ้ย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 เห็นบ่
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
นี่เห็นบ่มันเป็นเห็ดเห็ดฟางเฟิงนี่เห็ดเฟิงนี่ นี่ กำลังปลูกไว้อยู่นี่ เห็ดเฟิงเด้อนี่เห็ดเฟิง ชุมชุมนั้นก็ปลูกแล้วแล้วนะ
อืมขี้ดินแท้นี่
มันมีดินบักกายเลยนะ
มันเป็นขี้ดินฝนตก ปลูก
พ่อแม่พี่น้องพวกเราอยากมาเบิ่งก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม แล้วก็ติดตามกันต่อไปเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันยาวๆไป ขันตอบช้ากันอยาว่าเด้อ บางเทื่อก็ตอบช้าอยู่สี่ห้ามื้อพุ่นละ
เฮ็ดปิดแล้วนะ
จักนาที
สอง
ฮะ
สองนาทีครึ่ง
ไว้เอาสามพุ่นละเนาะ สามถึงห้า
พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดินเต็มอยู่นี่ ดิน
เอาน้อยหน่อยแม่ ถ่ายให้เบิ่งสู้มือหั่นละ
เบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเต็มตาอยู่เห็นปะ
ตามมัน
เอา ไปซื้อตามา
เบิดพุ่นละ
พี่นาง ให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง นี่ วิธีการมีทันได้ ป๊อดปักหลายเลยเว้ยเห็นว่าพ่อแม่พี่น้อง ปักหลายเลยเด้อนี่ นี่ ปักหลายเลย พ่อไปพันลงเนี่ย ไปพันลง อืม
เอาห้านาทีกับปิด
ยาย สามนาทีละ วิจนะ
ปิดก็ได้
ก็ฉันน่ะล่าขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
โอ้ยคือละใส่คักเนาะพี่น้องเอ้ย
กดกระดิ่งกดจับตะไคร้ให้นะพร้อมเด้อ
อีล่ายายเวียนหัวผสิว่าอีกละ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย